สบายดีสวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมา เย็บกระเป๋าปะกันเนาะเพื่อนๆเนาะ กระเป๋าปะกระเป๋าแต่งเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เราจะแต่งด้วย ผ้าลายสก๊อตแบบนี้เนาะเพื่อนๆ ผ้าลายสก๊อตจะเป็นผ้าเฉลียงเนาะเพื่อนๆเนาะ นกจะเอามาแปะใส่ปากของกระเป๋าของเราเนาะ ตัวนี้แม่นไซส์ L เนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือบล็อกกระเป๋าของเราเนาะ แต่ว่าสำหรับคลิปทำบล็อกกระเป๋านี่นกยังบ่ทันได้ทำจักเทื่อเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านกจะมาสอนวิธีทำบล็อกกระเป๋าเนาะเพื่อนๆเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งวิธีหยิบก่อนเนาะเพื่อนๆ แล้วก็วิธีรีดก่อนเนาะ ปกติกระเป๋าปะของเฮามันก็จะมา เฮาจะตัดเป็นรูปแบบนี้เนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เฮาจะตัดเป็นรูปแบบนี้แล้วเฮาก็จะพับ ปากตรงเลยเนาะเพื่อนๆ แบบนี้ แต่ว่ากระเป๋าตัวนี้เนาะเพื่อนๆนกจะแต่งด้วย ผ้าลายสก๊อตเนาะเพื่อที่จะให้มันแลบขึ้นมาจักหน่อยเนาะเพื่อนๆ วิธีแต่งเนาะเพื่อนๆเนาะ คือว่าถ้าเฮาตัดกระเป๋าตรงมาแบบนี้เนาะเพื่อนๆนกจะตัดด้านข้างออกเนาะเพื่อนๆเนาะนี่จ้ะ ตัดให้มันเป็นแหวกนี่เนาะเพื่อนๆ ตัดผ่าให้มันเป็นแหวกแหวกออกแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะนี่ คือว่าเราตัดกระเป๋าตรงมาแล้วเราก็มาตัดแค่แหวกตรงนี้ออกเนาะเพื่อนๆวิธีรีดเนาะเพื่อนๆนกจะหันมาฝั่งนี้เนาะ วางกระเป๋าไว้ด้านหน้าของเราเนาะเพื่อนๆ ขึ้นมาอย่างซี่ช่วงแหวกมันจะมาอยู่ขวามือเนาะ นี่จ้ะ รีดไว้ตีนพีหนึ่งก่อนเนาะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็รีดอยู่นี่อีกตีนพีหนึ่งเนาะเพื่อนๆ แบบนี้เนาะ ตัวนี้เป็นตัวที่นกตัดให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวงานของนกก็จะเป็นสีชมพูเนาะเพื่อนๆ พับ ตีนพีหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะรอบเดียว เสร็จแล้วเราก็รีดไว้ก่อน แล้วก็มาพับด้านข้างเนาะเพื่อนๆตีนพีหนึ่ง รอบเดียวคือกันเนาะเพื่อนๆกระเป๋าก็จะใหญ่น้อยตามบล็อกเนาะเพื่อนๆตามไส้ นี่จ้ะ พอเราได้กระเป๋า รีดไว้แบบนี้แล้วเนาะเพื่อนๆนกก็จะมารีด ผ้าลายสก๊อตเนาะเพื่อนๆจับทบลงมาเนาะ ผ้าลายสก๊อตนี่กะ ตัดประมาณจาก เดี๋ยวนกจะวัดให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะว่ากระเป๋าของเรายาวส่ำใดเนาะ เดี๋ยวนกจะวัดให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ ประมาณ 4 นิ้วเนาะเพื่อนๆ ความยาวก็ประมาณ 7 นิ้วเนาะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็พอเราได้กระเป๋าแบบนี้เนาะเพื่อนๆ นกก็จะไปหยิบติดใส่กันแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ให้มันแลบออกมาจักหน่อยเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ไปดูวิธีหยิบกันเนาะ เวลาจะหยิบเนาะเพื่อนๆ นกจะวางผ้าอันนี้ลงก่อนเนาะ ผ้าลายสก๊อตนี่ แล้วเราก็แปะใส่แบบนี้เนาะเพื่อนๆ ฝั่งที่เรารีดนี่มันจะอยู่ด้านในเนาะ วางใส่กับผ้าลายสก๊อตแบบนี้ ให้มันขึ้นมาประมาณขีดหนึ่งเนาะเพื่อนๆ แลบหน่อยๆเนาะ ฝั่งนี้นี่ลายสก๊อตนี่ให้มันเหลือไว้เลยเนาะเพื่อนๆ อวยฝั่งนี้เนาะ เวลาหยิบเนาะเพื่อนๆ ให้เราใส่มือเรา เวลาเราจับว่ามันเท่ากันแล้วเนาะเพื่อนๆ ด้านบนนี้เราก็อวยแบบนี้ หยิบริมเลยเนาะเพื่อนๆ พอมาฮอดมุมนี้เราก็ปักเข็มลงก่อนจั่งค่อยอวยเนาะ นี่จ้ะ ก็จะได้แบบนี้เนาะเพื่อนๆ พอได้แล้วเราก็จะไปทำกระเป๋ากันเนาะเพื่อนๆ นกจะงายทางด้านนี้เนาะเพื่อนๆ งายขึ้นมาทางด้านในนี่ แล้วเราก็วางบล็อกกระเป๋านี่เนาะเพื่อนๆ เวลาวางเนาะเพื่อนๆ สำคัญว่าเราจะเอาให้ช่วงแหวกนี่ส่ำใดเนาะเพื่อนๆ เราจะเอาแหวกใหญ่แหวกน้อยเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ ด้านข้างนี่เราก็จะเอาเหลือไว้พับเนาะ วางขอบของกระเป๋านี่ให้มันตรงเลยเนาะเพื่อนๆ ให้มันตรงกับปากกระเป๋าของเรา เสร็จแล้วก็เจียนส่วนที่มันเกินออกมาเนาะเพื่อนๆ คลิปนี้นกบ่ได้บอกวิธีตัดกระเป๋าเนาะเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนๆก็คงสิเดาได้เนาะว่าประมาณใดเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเฮามีบล็อกแบบนี้เฮาก็เดาเอาเนาะเพื่อนๆ ว่าเฮาอยากได้กระเป๋าใหญ่กระเป๋าน้อยส่ำใดตามไซส์เนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวโอกาสหน้านกสิมาสอนวิธีตัดบล็อกกระเป๋านี่เนาะเพื่อนๆ ฝากติดตามชมช่องนกสาวสวรรค์บ่าวลาวใต้ในเด้อจ้า จ้ะ เวลาเฮาพับเนาะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีหินเนาะ หินกะมาทับไว้อยู่นี่ก็ได้เนาะ แต่ว่านกค่อนข้างถนัดเลยเนาะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะฝึกแบบที่นกทำก็ได้เนาะ ใส่มือนี่กดลงไปเนาะเพื่อนๆ ใส่นิ้วโป้งนี่กดไว้ กดผ้าไว้ แล้วเฮากะใส่นิ้วเฮานี่เนาะเพื่อนๆ ดึงผ้าขึ้นมาให้มันเท่ากับบล็อกเนาะเพื่อนๆ พอมาถึงนี่เนาะเพื่อนๆ นี่ถึงมุมมันนี่ เฮากะดันหัวปลายเตารีดแบบนี้เนาะ ดันเข้าไป เพื่อที่จะหักผ้า นิ้วชี้ข้างนี้เฮาจะหักผ้าลงมาเนาะเพื่อนๆ แต่ว่าระวังอย่าให้ถืกมือเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ แล้วเฮากะ แต่ว่ามือข้างนี้เฮาอย่าลืมกดเนาะเพื่อนๆ เฮาต้องกดไว้ เพราะว่ากระเป๋าเฮานี่มันจะเลื่อนขึ้นมาเนาะเพื่อนๆ มันจะบ่ตรงกับปากของกระเป๋าเนาะ สำหรับมือใหม่เนาะเพื่อนๆ ถ้าเฮาย้านตูดกระเป๋าเฮาบ่ตรง เฮาก็แตกไว้แบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ แตกทั้งขอบ เพราะว่าผ้านี่ถ้าหากว่าเฮาตัดบ่เท่ากันสองข้างนี่เนาะเพื่อนๆ เฮาจะพับลำบากเนาะ กาลำบาก แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นช่างแล้วนี่ก็สิเบิ่งออกเนาะว่าเฮาควรพับใหญ่พับน้อยส่ำใดเนาะเพื่อนๆ จ้ะ หว่างหนึ่งนี่เฮาตัดไปแล้วเนาะ เฮาจะจำได้เนาะเพื่อนๆว่าเฮาต้องพับส่ำใดเนาะ แล้วเฮาก็เอาตามแตกที่เฮาตัดไว้หว่างหนึ่งนี่เนาะเพื่อนๆ จ้ะ พับลงมาเนาะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆย่านเนาะเพื่อนๆ ย่านว่าช่วงนี้มันโผล่ขึ้นมาเนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ตัดออกได้เลยเนาะ ก่อนจะพับข้างเพื่อนๆก็ตัดช่วงปลายนี่กิบออกหน่อยหนึ่ง ช่วงนี้เวลาเฮาไปติดกระเป๋ามันก็จะบ่โผล่ขึ้นมาเนาะเพื่อนๆ ตัวนี้ต้อง เวลาจับปากกระเป๋าเนาะเพื่อนๆ เฮาต้องจับข้างนี้กับข้างนี้เนาะ จับแล้วกดลงเลยเนาะเพื่อนๆ ค่อยๆวางลง กดลง แล้วเฮาจั่งค่อยมาพับด้านกลาง แปลงด้านกลางเนาะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเฮาก็กลับมาเบิ่งก่อนเนาะ ถ้าหากว่าปากกระเป๋าของเฮานี่มันง่ำเข้าเกินไปเนาะ เฮาก็ใช้มือนี่ดันออกมา ถ้าหากว่ามันบานออกเกินไป เฮาก็ใช้มือกดเข้าไปเนาะ ตอนที่มันยังมีแป้งเปียกอยู่เนาะเพื่อนๆ มันยังบ่ทันติดปานใดเนาะ ถ้าหากว่าเวลามันแป้งเปียกมันแข็งตัวแล้ว เฮาจะปรับบ่ได้เลยเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็จะได้กระเป๋าเก๋ๆแบบนี้เนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปติดใส่ตัวเสื้อกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ด้านในก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ตัวนี้ปกก็จะเป็นปกแต่งคือกันเนาะเพื่อนๆ หน้าสาบก็จะเป็นหน้าสาบแลบเนาะเพื่อนๆนี่นกแต่งมาแหละ กระเป๋าแต่งปกแต่งเนาะเพื่อนๆ ใส่ผ้าลายสก๊อตเนาะ สำหรับหน้าสาบแลบนี่นกได้ลงคลิปไปแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้เนาะ หน้าสาบแลบนี่ก็มีอยู่3วิธีเนาะเพื่อนๆเนาะ วิธียิบเนาะเพื่อนๆ แต่ว่าเวลามันออกมามันก็จะแลบเหมือนกันเนาะเพื่อนๆ นกได้ลงในคลิปเดียวเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีติดกันจ้า มาเบิ่งวิธีติดกันเนาะเพื่อนๆเนาะ วิธีติดนกจะวางหน้าสาบขึ้นไปด้านหน้าแบบนี้เนาะช่วงไหล่เพื่อนๆ เพราะว่ากระเป๋าตัวนี้นี่เราจะบ่วนปากกระเป๋าเนาะเพื่อนๆเนาะ กระเป๋าปาก นกจะวัดประมาณ7 นิ้วครึ่งเนาะเพื่อนๆ วิธีวัดก็จะวัดจากไหล่ลงมาเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีงานหลายตัวเพื่อนๆก็จะจุดทีเดียวใส่กับไม้บรรทัดเนาะเพื่อนๆ นี่เนาะเพื่อนๆ จุดประมาณ7 นิ้วครึ่งเนาะเพื่อนๆ จากหน้าสาบมาหา อันนี้ก็ประมาณหลักๆแล้วก็ประมาณ2 นิ้วครึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ วิธีติดหนูก็จะเอาหน้าสาบขึ้นไปด้านบนแบบนี้เนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะเย็บลงมาเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ ก่อนจะติดกระเป๋าเนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆวางใส่จุดแล้วแล้วเพื่อนๆต้องมากะเบิ่ง ด้านตูดกระเป๋าเนาะ ความห่างนี่ให้มันเท่ากันด้านบนด้านล่าง กระเป๋าจะได้บ่เอียงเนาะเพื่อนๆ ใส่มือกดไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ กดแล้วก็หยิบริมลงมาเนาะเพื่อนๆ แบบนี้ พอเราปักเข็มลงแล้วเราก็อวยกลับคืนมาเนาะ เวลาอวยกลับคืนมาเนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องปรับปากกระเป๋าก่อนเนาะเพื่อนๆว่ามันตรงหรือบ่ด้านข้าง พอดีหรือบ่เนาะเพื่อนๆ ก่อนที่จะหยิบลงมาเนาะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราหยิบลงมาเลยแล้วเราบ่แปลง เราบ่ปรับช่วงนี้ก่อนกระเป๋าเราบิดเบี้ยวเราก็จะแปลงบ่ได้แหละเนาะ เพราะว่ามันจ่อเกินไป เสร็จ พอมาถึงมุมนี้เราจะปักเข็มลงก่อน ยกตีนผีแล้วก็อวย นี่เนาะเพื่อนๆ อวยแบบนี้ แล้วเย็บริมขึ้นมาเนาะ พอมาถึงอันนี้แล้วก็ย่ำไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเราจะบ่วนกระเป๋าเนาะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเป็นบางงานเนาะเพื่อนๆ เราจะหยิบอยู่นี่มาจากสองเข็มแล้วก็หยิบตรงหรือว่าหยิบสามเหลี่ยมเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็จะได้กระเป๋าแต่งแบบนี้เนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็จะได้กระเป๋าแต่งแบบนี้เนาะ กระเป๋าปะแต่งเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อจ้า สบายดี สวัสดีจ้า